ค่ะเด็กๆทุกคนพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะในวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการพูดโต้วาทีนะคะแต่ก่อนที่จะไปดูลักษณะของ การโต้วาทีเนี่ยเราจะไปดูความหมายก่อนนะคะการโต้วาทีคืออะไรการโต้วาทีคือการพูดชนิดหนึ่งค่ะที่มีการเสนอความคิดเห็นนะคะมีทั้งหมดสองฝ่ายด้วยกันคือ <coughs> ฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายเสนออีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นฝ่ายค้านนะคะโดยทั้งฝ่ายเสนอและฝ่ายค้านเนี่ยนะคะจะใช้วาทศิลป์ในการแสดงความคิดเห็นกันอย่างมีระเบียบนะคะโดยใช้เหตุผลข้อเท็จจริงแล้วก็หลักวิชาการนะคะเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าความคิดเห็นของฝ่ายเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะทั้งสองฝ่ายก็ต่างจะใช้เหตุผลมาค้านกันนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็จะให้คือแต่ละฝ่ายเนี่ยจะใช้เหตุผลมาเพื่อที่จะ support ให้คำพูดของฝ่ายตัวเองเนี่ยน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็โน้มน้าวใจให้ผู้ฟังเกิดการคล้อยตามค่ะ มาดูต่อเลยองค์ประกอบของการโต้วาทีนะคะองค์ประกอบของการโต้วาทีประกอบด้วยอะไรบ้างอันที่หนึ่งเลยค่ะญัตติค่ะ ญัตติคืออะไรญัตติคือการแสดงความคิดเห็นที่มันขัดแย้งกันในเรื่องเดียวกันนะซึ่งญัตติก็คือสิ่งที่เป็นตัวที่เราจะมาแสดงความคิดเห็นนี่แหละเรียกว่าหัวข้อค่ะญัตติคือหัวข้อนะคะหัวข้อหรือเรื่องที่เราจะนำมาตั้งเนี่ยนะคะจะต้องมีลักษณะที่มีความขัดแย้งในตัวของของหัวข้อนะคะสามารถพูดไปในหลายแง่มุมได้นะคะญัตติที่ดีเนี่ยจะต้องทำให้ผู้ค้านเสนอ สามารถเอาเหตุผลต่างๆเนี่ยมาแย้งกันได้นะคะเพื่อเป็นการโน้มน้าวใจซึ่งญัตติที่ดีจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ข้อความจะต้องหัวข้อเนี่ยจะต้องเป็นข้อความที่สั้นนะคะกระทัดรัดเข้าใจง่ายนะคะมีความหมายชัดเจน สมบูรณ์ในตัวเองนะคะอาจจะมีการสัมผัสคล้องจองเพื่อให้มันไพเราะเช่น การเมืองไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงมีปัญญาดีกว่าทรัพย์ประกอบอาชีพส่วนตัวดีกว่ามัวรับราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าอันนี้จะเป็น ลักษณะของญัตติที่ดีนะคะ ทีนี้สองเลยค่ะญัตติที่ดีจะต้องเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของคนทั่วไปอยู่ในขณะนั้นนะคะไม่เป็นเรื่องที่มันล้าสมัย แล้วก็เป็นเรื่องที่เสริมสร้างสติปัญญาให้กับผู้ฟังด้วยนะคะ อ่านอกจากนี้นะคะญัตติที่ดีจะต้องเป็นเรื่องที่สามารถเอาเหตุผลมาค้านกันได้เช่น อยู่บ้านนอกสดใสสบายใจกว่าเมืองหลวงอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถเอาเหตุผลอ้าวฉันว่าอยู่บ้านนอกมันดีกว่าฉันว่าอยู่เมืองหลวงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาเหตุผลมาค้านกันได้นะคะ เราจะไม่เอาเรื่องที่ มันเป็นเหตุผลที่แบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกชัวร์ๆเลยเนี่ย หรือแบบไม่สามารถที่จะเอาเหตุผลมาได้อย่างเช่น อ่า ญัตติที่บอกว่าผู้ชายผู้หญิงก็ตายเหมือนกัน อ้าว สมมุติผู้เสนอเขาเสนอมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ผู้ชายผู้หญิงก็ตายเหมือนกัน อ้าว แล้วฝ่ายค้านจะเอาอะไรมาค้านอ่ะใช่ไหม อ่า ฝ่ายค้านก็ต้องแบบหาเหตุผลมา support ในเมื่อผู้ชายผู้หญิงก็ตายเหมือนกัน เขาก็ไม่สามารถที่จะเอาอะไรมาค้านได้ เพราะว่าทุกคนก็ตายใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะ ญัตติที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องที่ไม่สร้างความแตกแยก หรือมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับอะไรคะ เกี่ยวข้องกับศาสนา เกี่ยวข้องกับเรื่องที่มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟ อ่า อย่างเช่นอะไร ไทยเหนือดีกว่าไทยใต้อะไรเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องที่เปราะบาง เพราะฉะนั้นเราจะไม่นำเอาเรื่องเหล่านี้มาเป็นญัตตินะคะ ญัตติที่ดีจะต้องไม่เป็นการ ใช้คำหยาบคายหรือไม่สุภาพนะคะ ไม่เป็นปัญหาที่หาข้อยุติไม่ได้ คือมันไม่ได้มีเหตุผลหรือไม่ได้มีหลักฐานใดๆมา support อะ เช่น ไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่หรือทำไมโลกโลกจึงกลมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ญัตติที่ดีจะไม่ใช่เรื่องพวกนี้นะคะ ญัตติที่ดีจะต้องเป็นเรื่องที่ มันสามารถแสดงความเห็นได้ทั้งสองฝ่ายใช่ไหม จะไม่เป็นเรื่องที่พิสูจน์แล้วว่ามันจริงนะ ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะค้านได้ อย่างเช่น แสง เร็วกว่าเสียงอย่างเงี้ย อันนี้คือมันพิสูจน์ออกมาแล้ว เฮ้ย แสงมันเร็วกว่าเสียงจริงๆ ฝ่ายค้านก็ไม่สามารถที่จะมาแย้งได้ เรื่องแบบนี้จะเอาไม่เอามาโต้นะคะ หรือเป็นญัตติที่ทั้งสองฝ่ายไม่ได้เปรียบหรือเสียเปรียบมากเกินไป มันจะต้องชั่งน้ำหนักทั้งคู่สามารถเอามาโต้แย้งกันได้ทั้งฝ่ายเสนอและฝ่ายค้านเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูองค์ประกอบต่อไปนะคะ คือคณะผู้โต้วาที เมื่อกี้เป็นญัตติใช่ไหมหัวข้อ คณะผู้โต้วาทีนะคะ จะประกอบไปด้วยผู้ดำเนินการโต้วาทีหนึ่งคนนะคะ ผู้พูดฝ่ายเสนอจำนวนอาจจะเป็นสามคนหรือห้าคนนะคะ สาม ผู้พูดฝ่ายค้าน ผู้พูดฝ่ายค้านก็จะมีจำนวน สามถึงห้า คนเท่ากับผู้พูดฝ่ายเสนอเลยนะคะ กรรมการจับเวลาสองคนนะคะ แล้วก็กรรมการให้คะแนนอีกสามคน อาจจะเป็นห้าคนก็ได้ แต่กรรมการให้คะแนนเนี่ยจะเป็นเลขคี่นะคะ สามค่ะ การเรียกชื่อผู้โต้วาทีและการเชิญผู้โต้วาทีนะคะ การเรียกชื่อหรือการเชิญผู้โต้วาทีเนี่ยเราจะเอาตำแหน่งของเขามาเรียกเลย ไม่เรียกว่านางสาวดีม นางสาว ดาว อย่างนี้ไม่ต้องนะคะ เราต้องใช้ตำแหน่งของผู้โต้วาทีเลย เช่น หัวหน้าฝ่ายเสนอ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่ง ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สอง อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ไม่เรียกชื่อจริง ยกเว้นจะเป็นตอนที่เขาแนะนำ ผู้ดำเนินรายการเขาจะแนะนำ อันเนี้ยสามารถเรียกชื่อจริงได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น หากสมมุติว่าการโต้วาทีครั้งนี้มีผู้โต้วาทีนะคะ ทั้งหมด ฝ่ายละสามคน อ่า ฝ่ายละสามคนนะ จะเรียกชื่อได้ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง อันนี้อันนี้คนที่เป็นคนดำเนินรายการนะหนึ่งผู้ดำเนินรายการนะคะชื่อที่สองคือหัวหน้าฝ่ายเสนอ ชื่อที่สามคือหัวหน้าฝ่ายค้านนะคะอันนี้หัวหน้านะต่อไปจะเป็นผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งนะคะผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งนะคะผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สองนะคะผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองอย่างนี้เป็นต้นนะคะอันนี้เอาจะเอาชื่อเหล่านี้มาเรียกเลยนะคะต่อไปการกำหนดเวลาล่ะการกำหนดเวลาในการโต้วาทีแต่ละครั้งนะคะอาจจะจัดเป็นสามรอบหรือสองรอบก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเวลาจะเอ่อเอาตามความเหมาะสมนะคะหรือว่าจะจัดเพียงรอบเดียวก็ได้นะคะแต่หากว่าสมมุตินะคะผู้โต้วาทีเนี่ยมีฝ่ายละสามคนเราจะกำหนดเวลาดังต่อไปนี้นะคะ คนที่หนึ่งนะหัวหน้าของแต่ละฝ่ายเนี่ย หัวหน้าของแต่ละฝ่ายเนี่ยนะคะจะใช้เวลาในการพูดคนละเจ็ดนาทีนะคะรวมทั้งหมดก็จะเป็นสิบห้านาทีเนาะสองหัวหน้าทั้งสองฝ่ายก็จะเป็นคนละห้านาทีนะคะเอ้ยผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายนะคะก็จะเป็นคนละห้านาทีก็จะรวมเป็นยี่สิบนะคะหัวหน้าแต่ละฝ่ายก็สรุปอีกนะคะคนละห้านาทีก็จะเป็นสิบนาทีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปผู้ดำเนินรายการหรือผู้ดำเนินการโต้วาทีเนี่ยนะคะจะเชิญผู้พูดผู้สรุปหลังจากผู้โต้พูดเสร็จแล้วนะคะประกาศผลเสร็จแล้วเนี่ยก็กล่าวขอบคุณก็รวมทั้งหมดสิบหกนาทีถ้าจัดเป็นสองรอบเนี่ยก็ทำเหมือนปกติเลยแต่ว่ายังไม่ต้องเชิญหัวหน้าแต่ละฝ่ายมาพูดสรุปนะคะให้วนไปแหละพูดเริ่มใหม่เริ่มใหม่เขาก็จะโต้กันไปเขาจะโต้กันไปอย่างเช่นสมมุติอ่าสามคนแรกอ่าสาสาม มันจะมีสามคนใช่ไหมแต่ละฝ่ายฝ่ายแรกพูดไปฝ่ายที่สองพูดไปฝ่ายเสนอพูดไปฝ่ายค้านพูดไปอันนี้หนึ่งรอบนะคะอาจจะจบแค่หนึ่งรอบก็ได้ถ้าจบแค่หนึ่งรอบเนี่ยก็จะให้หัวหน้าแต่ละฝ่ายเนี่ยมาสรุปแต่ถ้าจะจัดเป็นหลายรอบก็จะเป็นสามอ่ะหัวหน้าฝ่ายเสนอเอ้ยฝ่ายเสนอฝ่ายค้านฝ่ายเสนอฝ่ายค้านฝ่ายเสนอฝ่ายค้านอย่างเงี้ยนะคะถ้าหลายรอบนะคะแล้วถ้าจะจบเมื่อไหร่ก็ค่อยให้หัวหน้าแต่ละฝ่ายมาสรุปจบนั่นเองนะคะ สำหรับการจัดที่นั่งสำหรับการโต้วาทีนะคะจะไม่ถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ตายตัวก็แล้วแต่ว่าหลักการจัดที่นั่งจะเป็นอยู่ในบริบทที่เหมาะสมนะคะแต่ถ้าหลักการจัดที่นั่งก็ควรจะดำเนินการจัดก็คืออันอันนี้สากลนะคะแต่ว่ามันสามารถอารมณ์อร่วยกันได้ในกรณีที่ดูความเหมาะสมอันที่หนึ่งเลยค่ะจัดให้ผู้พูดฝ่ายเสนอเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวามือของผู้ดำเนินรายการนะคะผู้ดำเนินการนะสองจัดให้ผู้พูดฝ่ายค้านอยู่ซ้ายมือนะคะสามจัดให้ผู้ดำเนินการหรือผู้ดำเนินรายการเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยระหว่างฝ่ายเสนอกับฝ่ายค้านนะคะอ่ะสี่กรรมการจับเวลาควรนั่งข้างล่างระดับเดียวกับผู้ฟังนะคะแต่ว่าจะนั่งบริเวณหน้าเวทีนะคะกรรมการให้คะแนนก็เช่นกันนะคะเช่นเดียวกับกรรมการจับเวลาเลย ทีนี้มาดูหน้าที่ของผู้โต้วาทีแต่ละคนนะคะ คนที่หนึ่งเลย ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือผู้ดำเนินรายการใช่ไหม ผู้ดำเนินรายการโต้วาทีเนี่ยนะคะ ก็จะทำหน้าที่อะไร เหมือนพิธีกรเลยค่ะ กล่าวทักทายผู้ฟัง พูดถึงญัตติต่างๆนะคะ โดยการอาจจะพูดถึงความสำคัญ แล้วก็ประโยชน์ที่เราจะพูด ทำไมเราถึงมาโต้วาทีในญัตตินี้มันจะได้ประโยชน์อะไรนะคะ แนะนำผู้โต้วาทีแต่ละฝ่ายนะคะ โดยแนะนำฝ่ายเสนอก่อนนะคะ แล้วค่อยแนะนำฝ่ายค้านต่อ ก็จะบอกถึงชื่อจริงของแต่ละคนนะคะ บอกตำแหน่งมาจากมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยมีการแนะนำดังต่อไปนี้ค่ะ ฝ่ายเสนอตั้งแต่หัวหน้า เริ่มจากฝ่ายเสนอนะ ฝ่ายเสนอตั้งแต่หัวหน้าไปจนถึงผู้สนับสนุนคนสุดท้ายเลยนะคะ แนะนำอันแรก ฝ่ายค้านตั้งแต่หัวหน้าไปจนถึงผู้สนับสนุนคนสุดท้ายนะคะ กรรมการให้คะแนนคนที่หนึ่งถึงคนที่สามเลย หรือว่าถ้ามีห้าคนก็คนที่หนึ่งถึงคนที่ห้านะคะ กรรมการจับเวลาคนที่หนึ่งและคนที่สองนะคะ ผู้ดำเนินการก็จะผู้ดำเนินรายการก็จะแนะนำตัวเองเป็นฝ่ายสุดท้ายนั่นเอง นะคะ ทีนี้การเชิญผู้โต้วาทีพูดตามลำดับจะเชิญยังไง สมมุติว่าเรารับบทเป็นผู้ดำเนินการโต้วาทีใช่ไหม เชิญคนที่หนึ่งนะคะ หนูต้องเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอมาพูดก่อนนะคะ หัวหน้าฝ่ายเสนอเขาก็จะพูดไป เขาก็จะเสนอญัตติ เขาก็จะ support ญัตติ เขามีหน้าที่เสนอใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาจะหาเหตุผลทุกอย่างมาสนับสนุนญัตตินะคะ พอหัวหน้าฝ่ายเสนอพูดจบนะคะ คนต่อไปคือหัวหน้าฝ่ายค้าน หัวหน้าฝ่ายค้านก็ต้องหาเหตุผลทุกอย่างมาค้านญัตตินั้นๆนะคะ หรือค้านตัวของหัวหน้าฝ่ายเสนอ พอหัวหน้าฝ่ายเสนอหัวหน้าฝ่ายค้านเสร็จก็จะต่อด้วยอะไรคะ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งแล้วก็ต่อผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สอง เอ้ย ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งก่อนนะ แล้วก็ต่อด้วยผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่งอ่า เอาใหม่นะ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่ง ต่อด้วยผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่ง ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สอง ต่อด้วยผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สอง อาจจะคู่กันไปอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สามก็ต่อด้วยอะไรคะ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สามไปเรื่อยๆ จนเสร็จนะคะ แล้วก็สุดท้ายพอพูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว หัวหน้าฝ่ายค้านจำให้ดีนะ เพราะว่าหัวหน้าฝ่ายเสนอเริ่มพูดก่อนแล้วใช่ไหมคะ หัวหน้าฝ่ายค้านจะเป็นคนสรุปคนแรก แล้วก็ต่อด้วยหัวหน้าฝ่ายเสนอสรุปคนสุดท้ายนะคะ เอาใหม่นะ หัวหน้าฝ่ายเสนอพูดก่อน ต่อด้วยหัวหน้าฝ่ายค้าน ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่ง ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่ง ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สอง ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่ สอง ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สาม ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สาม นะคะ แล้วข้อสุดท้ายก็ค่อยเป็นหัวหน้าฝ่ายค้านสรุป แล้วก็หัวหน้าฝ่ายเสนอก็สรุปต่อนะคะ อ่า เมื่อผู้โต้วาทีแต่ละคนพูดจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ดำเนินรายการเขาก็จะสรุปสั้นๆ มีการเออพูดให้แต่ละฝ่ายแบบมีการแบบเชิญฝ่ายตรงข้ามมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ ถ้ามีรอบสองก็ปฏิบัติตามเหมือนรอบแรกเลยนะคะ เมื่อทุกคนพูดจบเรียบร้อยแล้วนะคะ หัวหน้าฝ่ายแต่ละฝ่ายก็พูดสรุปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผู้ดำเนินรายการเขาก็จะนำผลการตัดสินที่คณะกรรมการเนี่ยได้ตัดสินเนี่ยมาประกาศให้ทุกคนได้ทราบว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมก่อนปิดรายการผู้ดำเนินการเขาก็ต้องกล่าวขอบคุณผู้โต้วาทีแล้วก็กรรมการแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของหน้าที่ต่างๆลักษณะของการเชิญพูดต่างๆนะคะ ทีนี้มาดูต่อไปแล้วหน้าที่ของผู้โต้วาทีแต่ละคนล่ะ ต้องพูดในทิศทางไหนบ้างนะคะ มาดูคนที่หนึ่งค่ะ หัวหน้าฝ่ายเสนอ เนื่องจากคุณเป็นฝ่ายเสนอใช่ไหม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณก็คือชี้ให้ผู้ฟังเนี่ยนะคะ ได้เห็นถึงข้อเท็จจริงของเนื้อหาที่ปรากฏตามญัตติ คุณต้องสนับสนุน คุณต้องเสนอญัตตินั้นนะคะ โดยการใช้เหตุผลประกอบนะคะ เสนอประเด็นสำคัญที่จะช่วยให้ญัตติที่ตั้งมาเนี่ยมีความชัดเจนแล้วมันก็ใช่สุดๆไปเลยอ่า แล้วก็สรุปประเด็นของฝ่ายตัวเอง แล้วก็หักล้างโต้กับฝ่ายตรงข้ามในตอนท้ายนะคะ อันนี้สำหรับหัวหน้าฝ่ายเสนอ ทีนี้มาดูฝ่ายตรงข้ามคือหัวหน้าฝ่ายค้านบ้าง เป็นไงหัวหน้าฝ่ายค้าน มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ญัตติขึ้นมาปุ๊บหัวเราต้องแล่นไปเลยว่าเราต้องกล่าวคัดค้านประเด็นสำคัญที่หัวหน้าฝ่ายเสนอพูดมาให้หมด ค้านให้หมด โดยไม่ใช่การค้านธรรมดานั้น นักเรียนต้องยกเหตุผลมาประกอบด้วยนะคะว่าการค้านในตอนนั้นน่ะทำไมเราถึงค้านแล้วเรามีเหตุผลอะไรเรามีหลักฐานอะไรมาค้านนะคะ สังเกตข้อบกพร่องของฝ่ายเสนอว่าเราจะสามารถตีตรงไหนได้บ้าง แล้วหาเหตุผลมาหักล้างเหตุผลของฝ่ายเสนอให้ได้ แล้วก็สรุปประเด็นของฝ่ายตัวเองนะคะ สนับสนุนฝ่ายตัวเองแหละ แล้วก็หักล้างฝ่ายตรงข้ามในตอนท้ายนะคะ ทีนี้มาดูหน้าที่ของผู้สนับสนุนแต่ละฝ่าย ซึ่งจะต้องมีจำนวนเท่ากันนะคะ มีห้าคนก็ห้าคนเท่ากัน มีสามคนก็สามคนเท่ากันนะคะ หน้าที่ของผู้สนับสนุนก็คือเสนอประเด็นความคิดเห็นเพื่อสนับสนุนฝ่ายของตนเองนะคะ ด้วยเหตุผลข้อเท็จจริงและการใช้วาทศิลป์มีการใช้ลีลานะคะ มีคะแนนลีลาด้วย โต้แย้งหักล้างฝ่ายตรงข้ามแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นจดไว้เลยค่ะ จากที่ฝ่ายตรงข้าม จากที่ฝ่ายสนับสนุนพูดดิฉันไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยยังไงก็หักล้างไปเลยนะคะ ทีนี้หน้าที่ของกรรมการจับเวลานะคะ เวลาในการพูดของผู้โต้วาทีในแต่ละครั้งเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ เราจะต้องรักษาเวลาและผู้ดำเนินการควบคุมเวลาก็ต้องแบบดูเวลาอย่างเคร่งครัด เขาก็จะมีมีสัญญาณบอกนะคะว่าหมดเวลาแล้ว ทีนี้กรรมการให้คะแนนนะคะ มีหน้าที่ในกระบวนการโต้วาทียังไง ก็คือควบคุมรักษาระเบียบของการโต้วาทีนะคะ รักษาควบคุมมารยาทของผู้โต้วาทีให้คะแนนทั้งสองฝ่ายตามหลักเกณฑ์ตามข้อกำหนดที่ได้กำหนดไว้นะคะ มีการวิจารณ์หรือมีการให้คำแนะนำในการโต้วาทีแต่ละครั้งนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูมารยาทในการโต้วาทีนะคะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง เมื่อประธานแนะนำถึงผู้ใดนะคะ เป็นการแนะนำถึงผู้ใดเนี่ย หรือผู้ดำเนินรายการแนะนำเนี่ย ก็ต้องลุกขึ้นแล้วก็อาจจะไหว้หรือว่าโค้งคำนับก็ได้นะคะ เมื่อประธานเชิญให้ออกไปพูด หรือผู้ดำเนินรายการเชิญให้ออกไปพูดเนี่ย ไม่ควรออกไป เมื่อประธานหรือผู้ดำเนินรายการเชิญให้ออกไปพูดก็ค่อยออกไปนะคะ มัน มันต้องดูถึงว่ามันถึงคิวเราหรือยังนะคะ เราไม่ควรออกไปพูดถ้าหากเราไม่ได้รับการเชิญ บางคนเนี่ยโอ้โห พอ พอฝ่ายตรงข้ามพูดปุ๊บมันขึ้นนะนึกออกไหม มันขึ้นใช่ไหมคะ เราก็เป็นไงคะ ศูนย์นะ เขาอยากเว้าทันทีเลย หนูจะพูดทันทีเลยไม่ได้นะคะ หนูจะยกมือพูดไม่ได้ เราต้องจดเป็นประเด็นประเด็นไว้เพื่อเราจะไปหักล้างเขา แล้วก็พูดในเชิงที่ในตอนที่เราเอ่อไปถึงคิวเราเราถึงจะพูดนะคะ ไม่เรียกชื่อจริงของฝ่ายตรงข้าม อย่างเช่นเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ แต่อยู่ฝ่ายตรงข้าม อ้าว คุณมะนาวพูดว่าผมไม่เห็นด้วย ไม่ใช่ เราต้องพูดว่าผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งเขาพูดว่าอะไรอย่างเงี้ย ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สองเขาพูดว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ชี้หน้ากัน ไม่จ้องหน้ากันนะคะ แต่ขณะพูดก็สบตากันเป็นระยะระยะ แต่ไม่ชี้หน้าไม่แสดงกริยาก้าวร้าวนะคะ รักษามารยาทในการพูด ไม่ใช้คำหยาบ คำด่า คำสบถ อ่า ไม่สาบานนะคะ ไม่เอาเรื่องส่วนตัวของฝ่ายตรงข้ามมาพูดนะคะ และมาระวังเรื่องบุคลิกภาพ เช่นการแต่งกายให้มันเหมาะสมนะคะ การแสดงความรู้สึกสีหน้าท่าทางเนี่ย เราจะต้องยิ้มแย้มพูดเป็นธรรมชาติไม่แสดงสีหน้าโกรธ พอจบปุ๊บผิดกันเลยไม่ได้นะคะ ไม่ได้เลย ไม่ถือว่าเป็นเรื่องบาดหมาง เมื่อจบการโต้วาทีก็คือจบนะคะ ไม่คิดแต่เอาชนะแล้วก็ทำลายความเป็นมิตรภาพ ทำลาย เราต้องแบบว่าคือมันเป็นเกมกีฬา มีแพ้มีชนะใช่ไหม เราจะโต้แย้งกันนะคะ เราต้องยึดหลักความจริง ใช้เหตุผลมาหักล้างกันนะคะ ใช้วาทศิลป์อันคมคาย มีข้อคิด โน้มน้าวใจผู้ฟังอย่างนี้เป็นต้นนะคะ